สวัสดีค่ะ ตอนนี้ร่างกายของเราเรามาทดสอบกันดูซิว่าเราอ้วน เหนื่อยง่าย แล้วก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายหรือเปล่า ถ้าเราเป็นแบบนั้นนะคะ เริ่มแรกเลยคือปรับง่ายๆก่อนเลยคือปรับการกินค่ะ ปรับการกินมื้อเย็นให้ลดลง เป็นทานโปรตีนกับผักเท่านั้น ไม่ทานอะไรที่เป็นข้าวแป้งน้ำตาล ถ้าเราเป็นนะคะ ปรับเรื่องแรกเลยคือปรับมื้อเย็นก่อน ทานในสิ่งที่ไม่ทำให้ร่างกายเก็บสะสมไขมันมากกว่าเดิมแล้วนะคะ ไม่ทานข้าวแป้งน้ำตาลในมื้อเย็น ทานเฉพาะโปรตีนกับผัก วันนี้นำได้แนะนำน้องคนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องการทานอาหารนะคะ แล้วน้องเขาเนี่ยมีน้ำหนักตัวเกิน เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย ขณะที่ก็ไม่ได้ทานอะไรเยอะมากมาย และก็ไม่ได้เป็นอาหารที่เป็นไขมันหรือของทอดอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าก็ยังมีน้ำหนักตัวเกินอยู่ นำแนะนำเขาง่ายๆค่ะ มื้อเย็นทานเฉพาะโปรตีนกับผักตรงนี้ให้เน้นดีๆนะคะ ให้เลือกทานให้เป็นด้วย แล้วถ้าหิวจริงๆเลยก็อาหารตามที่นำบอกเลยค่ะ นำบอกเขาว่าไข่ต้ม หรือ ไม่มีอะไรจะทานจริงๆ ถั่วลิสงนึ่ง แบบที่ในรูปแบบที่นึ่งเอง ซื้อมานึ่งเองก็คือเจ้าถั่วต้มที่เราเห็นเขาขายกันตามท้องตลาดกระป๋องละ20นั่นแหละค่ะ เราซื้อแบบเป็นโลโลนึ่งเอง นึ่งแล้วเอาไว้ในตู้เย็นเอาไว้ทานเอง ในรูปแบบนี้นะคะ ทานได้ง่ายๆ หิวทานแบบนี้ค่ะ ไม่ทานข้าว โดยเฉพาะข้าวขาวมื้อเย็นเนี่ยเลิกแล้วก็ตัดไปเลย อยากทานทานในมื้ออื่น ทานในมื้อที่เราได้ใช้พลังงาน ได้ใช้แคลอรี่ออกไปจริงๆจากการทานข้าว เพราะข้าวเนี่ยเมื่อทานเข้ามาแล้วเขาเป็นน้ำตาลทันทีนะคะ เมื่อย่อยแล้วเนี่ยโดยเฉพาะข้าวขาวจะเป็นน้ำตาลง่ายและเร็วมาก เมื่อเป็นน้ำตาลแล้วเนี่ยร่างกายถ้าไม่ได้ใช้พลังงานอะไรออกไปร่างกายเก็บเป็นไขมันค่ะ ดังนั้นการทานข้าวในมื้อเย็นเนี่ยไม่มีความจำเป็นเลยนะคะ ถ้าอยากลดและตรงเข้ามาตามประเด็นที่บอกคืออ้วนเหนื่อยง่ายไม่มีเวลาออกกำลังกายทำแบบนี้ค่ะทำนะคะประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เนี่ยก็จะเห็นผลแล้ว เปลี่ยนการทานมื้อเย็นแล้วก็ไม่ทานดึกจนเกินไป เช่น ถ้าเรานอน4ทุ่ม มื้อสุดท้ายเนี่ยควรจะกินสักประมาณ6โมงเย็น และที่สำคัญเลยคือก็ไม่ควรนอนดึกกว่า4ทุ่ม เพราะการนอนน้อยเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอ้วนค่ะ ถ้าเราอยากผอมนะคะ มื้อเย็นทานโปรตีน ทานผัก และนอนเยอะๆค่ะ เพราะการนอนเนี่ยแหละค่ะทำให้ร่างกายในเวลากลางคืนเนี่ยได้เผาผลาญไขมันที่มีสะสมส่วนเกินออกไป นอนให้เยอะขึ้น แต่ไม่ใช่กินเยอะขึ้นนะคะ เลือกทานให้เป็นค่ะ ลองดูนะคะ ประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ หรือเดือนหนึ่งเนี่ยจะได้ผลแน่ๆ ขอให้ทำแบบจริงจังและทำแบบมีวินัยกับแค่เรื่องมื้อเย็น มื้อเดียวของการกินก่อนนอนค่ะ ลองดูค่ะ